Miss Tiffany's Universe สองพันสิบห้า Beauty Real
สวัสดีค่ะ หมายเลข สามสิบ ค่ะ ณภัทรา เมธสุทธิ์ น้องก๊อตค่ะ อายุ สิบแปด ปี จากจังหวัดนครปฐมค่ะ ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ บอกคุณแม่ว่าอยากใส่กระโปรงไปโรงเรียน <laughs> แล้วพ่อก็สนับสนุนด้วย เรียนหนูเรียนทางด้านแฟชั่นสิ่งทอมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเปิดร้านร้านห้องเสื้อของก๊อตเองอะค่ะว่าเรามีร้านห้องเสื้อเป็นของตัวเองเนี่ยค่ะ ความใฝ่ฝันสูงสุด แล้วก็อยู่กับแม่เลี้ยงแม่ทำให้แม่ภูมิใจค่ะ คือเข้า สามสิบ คนนี้หนูก็ดีใจมากแล้วค่ะ แต่ถ้าได้จริงๆก็ก็ดีค่ะ เป็นเป็นสิ่งที่ดีทุกคนจะได้ยอมรับมากขึ้นค่ะ น้องก๊อตนะคะ ณภัทรา เมธสุทธิ์ หมายเลข สามสิบ ค่ะ น้องก๊อตก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมและพี่น้องทั่วประเทศนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องก๊อตด้วยค่ะ ขอให้เข้ารอบ สิบ คนค่ะ ขอบคุณค่ะ
Miss Tiffany's Universe สองพันสิบห้า Beauty Real.